สวัสดีครับ ชื่อไว้นะครับ คืออยากจะมา เป็นคำพยานแล้วก็เล่าประสบการณ์ของไว้เกี่ยวกับเรื่องการอวยพร อิสราเอลให้ฟังนะครับ ของไว้เองเนี่ย ต้องถามก่อนว่าเราทุกคนเนี่ยต้องเคยมีประสบการณ์ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเงินในบัญชีไม่สามัคคีกับรายจ่าย ซึ่ง ไว้เองอ่ะก็เป็นเหมือนกัน ทีเนี้ยมีอยู่ครั้งหนึ่งไว้ก็มีโอกาสที่จะส่งข้อมูลบางอย่างให้กับอาจารย์ อาจารย์ประกายกุลนะครับศรีอภิบาล แล้วท่านก็ หนุนใจมาว่าให้ให้อวยพรอิสราเอล ซึ่งเวลานั้นเนี่ยเป็นช่วงใกล้สิ้นเดือน คือผมก็เปิดแอปธนาคารขึ้นมาดู แล้วก็แบบเฮ้ย มันเหลือเท่านี้เอง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยตัดสินใจเชื่อฟัง เพราะว่าเราเราเราก็เชื่อว่ามันเป็นการทรงนำของพระเจ้า แล้วก็ได้อวยพรอิสราเอลไป ซึ่งจำนวนที่อวยพรไปเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ถือว่ามากมายอะไร แต่สิ่งที่อัศจรรย์จริงๆก็คือหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรครับ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้า แล้วหลังจากนั้นสิบเอ็ดวัน จู่ๆเนี่ยก็มีเงินโอนเข้ามา ซึ่งก็เป็นจำนวนที่ค่อนข้างมาก แล้วผมก็สงสัยว่าเอ๊ะ เงินนี้คืออะไร คือมันจะเป็นเงินคอมมิชชั่น ซึ่งผมเองเนี่ยไม่คิดว่าจะได้รับเงินส่วนนี้ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ได้รับ ซึ่งโอนมาในวันที่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นอะไรที่แปลกมาก เพราะปกติรอบบัญชีเนี่ยจะโอนทุกสิ้นเดือนหรือไม่งั้นก็ต้นเดือน แต่เนี่ยมันเกือบกลางเดือนแล้ว ซึ่ง เปอร์เซ็นต์ของรายได้ที่เข้ามาพิเศษเนี่ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วอยู่ที่ เก้าสิบ เท่าของเงินที่อวยพรอิสราเอลไป วันนี้ไว้ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ แล้วก็ หนุนใจพี่น้องทุกคนครับว่าพระเจ้าไม่เคยติดหนี้ผู้ใดครับ แล้วเชื่อว่าเราจะได้เห็นพระพรของพระเจ้าแน่นอนครับ ผ่านทางการอวยพรอิสราเอล ขอบคุณพระเจ้าครับ